วันนี้พาชมต้นมะม่วงนะครับ มะม่วง ต้นนี้ ต้นนี้บ่ได้รดน้ำพี่น้อง บ่ได้รดน้ำบ่ได้ ฉีด ฉีดน้ำใส่ดอกเพิ่น ดำเข้าปล่อยเป็นธรรมชาติลองเบิ่ง ระหว่างรดน้ำกับบ่รดน้ำอะไรสิติด ติดลูกติดหน่วย ติดหมาก ต้นนี้บ่ได้รดปล่อยตามธรรมชาติ บ่ติดพี่น้องแห้งเข้าแห้งเข้าดอกมันแห้ง แห้งเข้า นี่ต้นนี้คือกันบ่ได้รดน้ำ แห้งเข้า คูติดก็คูออก เพราะว่าปีนี้มันแล้งครับฝนบ่ทันตกจักเทื่อบ่รำดอกม่วงดอกไม้หยังเลยปีนี้ฝนบ่ตก เนี่ย แห้ง บ่บ่จับหมากบ่มี อ่าต้นนี้เอาน้ำราด เอาน้ำฉีด นี่ดอกเพิ่นสิสดสด นี่หน่วยเพิ่นก็เริ่มจับแล้วบัด ฉีดน้ำใส่ เนี่ย กำลังจับ หมาก นี่ต้นนี้ต้นนี้คือกัน ต้นนี้ก็รดน้ำ แตกต่างกันอยู่พี่น้อง นี่เอาน้ำสาดใส่ เป็นหน่วยแล้ว ติดแล้ว หมากเริ่มใหญ่แล้วนี่ ให้เบิ่งความแตกต่าง กันระหว่างรดน้ำกับบ่รดน้ำ เพราะว่าปีนี้มันแล้งคักฝนบ่ตกรำ ฝนบ่ตกรำดอกม่วงจักเทื่อ ได้ได้รดน้ำสาดน้ำเอา เอาคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ต้นนั้นคือกัน ต้นนั้นก็ที่แรกก็บ่มีสี่ห้าหกหมาก ห้าหมากหกหมาก ตอนบ่ทันได้รดน้ำ บัดนี้ทีหลังนี่รุ่นรุ่นใหม่นี่รดน้ำ น้ำสาด ติดดก ระหว่าง รดน้ำกับบ่รดน้ำ เนี่ยรุ่นใหม่ อันนี้รุ่นรุ่นแรก ติดอยู่สี่ห้าหน่วย ปล่อยมันเป็นธรรมชาติ นี่รอบใหม่ ใส่น้ำ รดน้ำเอาเพราะว่ามันแล้งครับปีนี้ กำลังติดเต็มเลย คลิปนี้มันความเปรียบเทียบสิกันพี่น้อง ปีมันแล้งครับฝนบ่ตก ต้องใส่ น้ำ ใส่น้ำเอาปีนี้ คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ